ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่ MeenNie ครับ กับเกม Arena Breakout นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับโปรเว็บไซต์บายโปรไทยกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยวมาไล่ฆ่าคนกันหน่อยละกันนะครับ ตัวโปรก็ยังไม่โดนดักแบนนะครับ เป็นโปรมองทะลุแบบเพียวๆนะ ลูกค้าท่านใดที่จะใช้งานเนี่ย ผมแนะนำว่าเอาไปไว้ใช้เพื่อฟาร์มของหรืออะไรก็เพียงพอแล้ว ส่วนตัวผมแล้วก็คือซัดแหลกกูเจอใครยิงหมดนะครับผมก็ยังไม่โดนแบนนะครับนะสถานะตัวโปรเรายังคงปกตินะครับ Arena Breakout เล่นได้ทั้งบน Steam แล้วก็บน launcher หลักเนาะ Windows 10 Windows 11 ทุกเวอร์ชันสามารถใช้งานโปรตัวนี้ได้หมดนะครับ ก็บอกเลยว่าเหนียวเหนียวครับตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวรอห้องกันหน่อย นะครับ ก็ได้ห้องแล้ว ผมเนี่ยไม่ได้เอากระเป๋าเป้มานะ เดี๋ยวผมไปหาจากศพคนอื่นแล้วกัน นะครับ ตัวผมก็ ชิวๆเรื่อยๆ นะครับ ก็มันจะมีบอกมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดหรอ1 ล้าน6 ล้าน ตัวโปรเรานะครับ เวลาลงเล่นไปเนี่ย เราจะมองเห็น ราคาของศัตรูด้วยว่ามันเอาทรัพย์สินมาเท่าไหร่ นะครับ ก็ ผมแนะนำว่าการเล่นโปรไม่ต้องไปบ้าคิวไม่ต้องอะไร คุณอาจจะไปฟาร์มของหรืออะไรก็ได้ นะครับ ส่วนตัวแล้วก็ขออนุญาตมาทำภารกิจนิดนึงละกันนะ ถ้าผมไม่เจอคนก็คือถือว่าโชคดีอ่ะไม่โดนยิง ครับ แต่ถ้ากูเจอคนเมื่อไหร่ก็เจอกันครับ นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นศัตรูไม่เห็นอะไรนะ หลักๆผมก็มารับ quest รับอะไรก่อนแล้วกัน นะครับผม ยิงไม่ละนัดก็พอพวกเนี้ย นะเปลือง เอาของที่จำเป็นครับ นะมันก็จะมีภารกิจทำนะ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยเป็นภาษาไทยด้วย โอ้ ได้ 80,000 มาดินะครับมอง item เรายังไม่มีนะครับ ลูกค้าหลายคนก็ขอกันมานะ ก็อดใจรอกันหน่อยละกัน นะครับ เพื่อนผมไปไหนวะ เพื่อนผมเดินไปนู่นแล้วอ่ะอุ้ย เดี๋ยวมึงก็ไปเจอข้าหรอกนะครับ มีคนจีนอยู่ตรงนู้นนะ ผมไม่รู้ว่าคนจีนเนี่ยเขามีแฮกกันหรือเปล่านะ แต่เพื่อนกูเหมือนจะยิงอยู่นะครับ เดี๋ยวไปช่วยหน่อย ทำไมเพื่อนกูตายเร็วจังอะ แล้วเพื่อนกูแตก โอ้โห อะไรวะ แล้วกูจะแตกไหมเนี่ย นะครับผมเอาชัวร์ไว้ก่อนนะรอบนี้เนี่ยกูเอากระสุนทองมาด้วยนะครับนะ ในรีวิวครั้งก่อนนะครับปรากฏว่าผมเจอกระสุนทองนะ แล้วแม่งซัดกูรูดแป๊บเดียวเลย นะผมเอาปืนเอ็ดมาแล้วก็ใส่กระสุนทองนะครับ damage ก็ น่าจะ100บวกๆวิ่งชาร์จน่าจะชิวๆนะ ถ้าไม่เจอลูกซองบัมหรืออะไรนี่ผมว่าน่าจะ easy อ่ะ ครับ มันส่องหน้าต่างได้ไหมมันนั่งอยู่นะฮะ มาดิ มึงเฟี้ยวกับเพื่อนกูหรอมึงเฟี้ยวกับเพื่อนกูหรอ นะครับกลัวกระสุนทองมาครับ โอกาสที่มึงจะชนะกูน้อยมากๆนะครับเพราะกระสุนทองเนี่ยมัน the best of the best เนี่ย นะครับไอ้นี่น่าจะของฟรีนะครับไม่เป็นไร เอาไฟมานะครับเอาไว้ปาเล่น 40,000 อย่างน้อยๆเราก็ได้กระเป๋าใช้ฟรีเว้ย นะครับผมมาเนี่ยก็ไม่ได้เอาของอะไรมาหรอกนะครับ หาเก็บจากศพเอา เป็นโปรเรื่อยๆครับฟาร์มของไปด้วยอะไรไปด้วยนะ ของอะไรที่มันกากๆเราก็ไม่ต้องเอามาครับ อันนี้ศพเพื่อนเรานะ มีโอ้ยโดนขโมยปืนหมดเลยกระเป๋าแค่ 2,000 25,000 กู 40,000 มาดิ เรียบร้อย มึงห้าวนักเลยเหรอ สเต็ปมื่อนี่มึงเฟี้ยวเหลือเกินได้ของฟรีเยอะแยะครับ โอ้โห AK เห็นปะล่ะ
Yeah, it's our time to shine. Yo, that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose, yeah. Thinking that I'm Tupac. Getting caught with a few thoughts. I'm too lost. Off the speakers can't even handle me. Giving what I got, no others will drain my energy. And I will never stop. I'm motivated by enemies. Setting up shop so everybody remember me. And no, I am not going through life regretfully. I'd rather work non-stop, what they call incessantly, than work some odd job just to live life pleasantly. Already got
มาดิตึงๆครับ ยิงเดือด นะครับผมเพราะกลัวมาหาปืนไง โห 60,000 เห็นปะ ครับผมก็เจอแต่พวกเฟียวๆอะ ระเบิดสตัน ตอนนี้ของผมเท่าไหร่ 400,000 เอง นะครับ โอ้โห 75,000 ไปของวันนี้ออกไป เกะกะครับ
I ain't never slowing down, keep on going till I'm down. No, I'm never slowing down, 'cause we're blowing up now. I ain't never slowing down, keep on going till I'm down. No, I'm never slowing down, 'cause we're blowing up. Carports like a weapon. In my own section
เรียบร้อยผมบอกแล้ว
infected and they're filled with obsession, too filled for recollection, so we're losing all
จบครับ
contention, 'cause I'm gaining their attention,
โอ้โหย USA นะครับมันเป็นลูกซองป่ะวันเนี้ย เชี่ยปืนสวยวะ นับมีสไน ปืนพก 35,000 เปลี่ยนดีกว่า โอ้โหดูแม่งยาดิ นับแต่ละคนเนี่ยจะเอายามาเยอะมากๆเลยที่ผมสังเกต นับแมกกาซีน นะครับผม กระสุนอะไรเนี่ย โอ้โหแดกน้ำเลย แดกยาแก้ปวดแดกให้หมดครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนมีคนอยู่นี้เปล่าไม่มีแล้วนะครับผมเก็บคนหมดแมปแล้วนะครับนะทุกคน ก็เดือดๆนะครับตัวโปรผมบอกเลยว่าการใช้งานโปรนะครับควร ใช้งานอย่างระมัดระวังโอ้ คือมึงเอาปืนเนี่ยเห็นปะเขาจะพกกระสุนทองกันเว้ยสังเกตได้เลย นะครับ มันจะพกกระสุนทองนะครับ ยาออกไปยาเดี๋ยวไปซื้อใหม่ครับ นะครับผมเอาของจำๆกลับบ้าน ไอ้ที่นี่เอาเกาะมา70อะนะครับ เอาหน้ากากมาด้วยไอ้เชี่ยได้หน้ากากฟรีกลับบ้านก็เอาดิ เอาใส่ไม่ได้แล้ว นะครับผมอันนี้เป็นปืนอะไร เนี่ยมันเป็นลูกซองนะครับ ระยะประชิดนี่คือเมื่อกี้เนี่ยถ้าผมเข้าใกล้แม่งนะคือจบ นะครับ ก็คร่าวๆตัวโปร Arena Breakout ยังคงปกติแล้วก็ไม่โดนดักแบนนะครับก็ใช้งานตัวโปรอย่างระมัดระวังนะครับที่แน่ๆตัวโปรเราทำออกมาเนี่ยไม่โดนตรวจจับแน่นอนนะครับณตอนนี้นะครับก็มาเล่นรีวิวล่าสุดกัน นะครับ อื่นๆก็ไปปรับเล่นตามสไตล์ของตัวเองนะครับอาจจะไปเล่นกับปาร์ตี้เพื่อน3คน นะครับ ถ้าคุณเล่นปาร์ตี้โปร3คนเนี่ย โอกาสที่แบบ เฮีย fight ยังไงก็ชนะนะครับ หรือมึงอาจจะเล่นโปรคนเดียวแล้วคอยบอกตำแหน่งเพื่อนก็ได้นะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะก็อุดหนุนได้นะครับสำหรับโปร Arena Breakout ไม่ว่าจะเล่นบน Steam หรือ launcher หลักตัวโปรเรา support ทั้งหมดนะครับรอบนี้ก็ได้ฟาร์มออกไปอยู่ที่ 600,000 นะครับนะ ก็คร่าวๆวันนี้ ยิง bot บ้างยิงคนบ้างนะครับ นะก็ประมาณเนี้ยคือเราไปดักตามพุ่มเว้ยแล้วเวลาศัตรูเดินผ่านเราก็ค่อยยิงมันก็ได้มันก็จะได้ play safe เราด้วย ไม่ใช่แบบโอ้โหเดินดุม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 ไปไล่ยิงเขาเลยนะครับมันดูแปลกๆไป นะครับก็ปรับ แต่งเลือกเล่นเอานะตัวโปรก็การถ่ายหน้าจอแบบ 100% ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะ นะครับผมตอนมาไม่มีอะไรมาเลยนะครับกระเป๋ากูก็ไม่ได้เอามาติดปืนมากระบอกเดียวนะครับขากลับออกไปนะครับ ตึงๆนะครับแค่นี้แหละมีปืนด้วย นะครับในคลังกูปืนเต็มไปหมดแล้ว นะครับผม นับกำจัดไปนะครับ11 คิวนะก็พวกบอทแต่กำจัดทหารรับจ้างก็คือผู้เล่นนะครับเก็บไป4นะ ก็เดือดครับ นะครับผมดูกูเดินดิ นับเดินอะไรอย่างนี้เนี่ย <laughs> นะครับผมอาจารย์ไปนะครับขึ้นแรงกันแบบชิวๆเลย นะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับนี่ดูของผมดิของกูจะใส่ไม่พอแล้วอะนะครับผมฟาร์มไปแต่ละทีเนี่ยกูก็แบวปืนเข้ามาแบวปืนเข้ามานะครับอย่างปืนนี้ผมก็ไม่ได้มานะเอท31เนี่ย นะครับก็อุดหนุนได้ตัวโป ชิวๆเลยไปแล้วครับบ๊ายบาย